โอเคทุกคน เตรียมตัวให้พร้อมนะ เพราะวันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวสุดพิศวง มหัศจรรย์ และบางครั้งก็ชวนอึ้งที่อยู่มาเป็นพันๆปี แต่ยังคงอิน และร่วมสมัยเหมือนซีรีส์แฟนตาซีฟอร์มยักษ์ที่เพิ่งฉายจบไปเมื่อคืนนี้เอง นั่นก็คือ Metamorphoses หรือการแปลงกายของ Ovid กวีเอกชาวโรมันนั่นเอง ฟังชื่อแล้วอาจจะคิดว่า โอ๊ย วรรณคดีคลาสสิกของโรมัน น่าเบื่อโคตร ใช่ไหมล่ะ แต่เดี๋ยว ถ้าคุณคิดว่าหนังซูเปอร์ฮีโร่ที่คุณดูอยู่ มีพลังวิเศษ มีการเปลี่ยนร่าง มีเรื่องราวต้นกำเนิดของสิ่งต่างๆ ที่แฟนตาซีสุดๆ มีความรักที่สมหวังบ้าง ผิดหวังบ้าง และมีเทพเจ้าสุดป่วนที่ชอบมายุ่งเรื่องมนุษย์ Metamorphoses นี่แหละ คือต้นฉบับของทุกสิ่งเหล่านั้น มันคือจักรวาลเทพนิยาย ที่เต็มไปด้วยการแปลงร่างสุดอลังการ ดราม่าระดับเทพ และมุกตลกเสียดสีที่แอบซ่อนอยู่ รับรองว่านี่คือเรื่องราวที่ทำให้คุณต้องว้าวตลอดเวลา เมื่อโลกและสิ่งมีชีวิตเปลี่ยนแปลงได้ไม่หยุดนิ่ง Metamorphoses ไม่ใช่แค่นิยายเรื่องเดียว แต่เป็นการรวมเรื่องเล่าและตำนานนับร้อยเรื่องเข้าไว้ด้วยกัน โดยมีแก่นเรื่องหลักคือ การแปลงรูปกาย หรือการแปลงร่าง Metamorphoses นี่แหละ คือจุดศูนย์กลางของเรื่องราวทั้งหมด Ovid เริ่มเล่าตั้งแต่กำเนิดโลกที่ทุกสิ่งทุกอย่างยังไร้รูปร่าง ไปจนถึงยุคทองคำยุคเงิน ยุคทองแดงที่มนุษย์และโลกค่อยๆ พัฒนาเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ จนมาถึงยุคของเขาเอง เหมือนกับการย้อนดูประวัติศาสตร์วิวัฒนาการของโลกและมนุษย์ ที่เต็มไปด้วยการเปลี่ยนแปลงไม่หยุดหย่อน แกนคิดสำคัญ Ovid ต้องการบอกเราว่า ทุกสิ่งในโลกนี้ล้วนเปลี่ยนแปลงได้ ไม่มีอะไรคงที่ ไม่มีอะไรจีรัง ไม่ว่าจะเป็นรูปกายของมนุษย์ ธรรมชาติ หรือแม้แต่อารมณ์ความรู้สึก เหมือนกับโลกยุคปัจจุบันที่เทคโนโลยีและเทรนด์ต่างๆ เปลี่ยนไปเร็วกว่า ไฟว์จี อะไรที่เราคิดว่าถาวร วันหนึ่งมันก็อาจจะไม่เป็นแบบนั้นแล้ว แอบปรัชญาเบาๆนะเนี่ย เทพเจ้าสุดป่วนและมนุษย์ที่น่าสงสาร เมื่อพรหรือคำสาปมาพร้อมการแปลงร่าง เรื่องราวส่วนใหญ่ใน Metamorphoses จะวนเวียนอยู่กับความสัมพันธ์ของเทพเจ้าและมนุษย์ ซึ่งมักจะจบลงด้วยการที่มนุษย์ หรือบางทีก็เทพเจ้าเองถูกสาปหรือได้รับพรให้แปลงร่างกลายเป็นสิ่งต่างๆ เทพเจ้าก็เหมือนเซเลบที่มีอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลง เช่นซุส เทพเจ้าสูงสุดผู้ทรงอำนาจ เหมือนประธานบริษัทที่มีอำนาจสูงสุดในทุกเรื่อง แต่ขอบอกเลยว่าพี่แกเจ้าชู้ตัวพ่อ มักจะแปลงร่างเป็นอะไรต่อมิอะไร เพื่อไปหลอกล่อสาวๆ เช่น แปลงเป็นหงส์แปลงเป็นวัว เพื่อแอบนอกใจเมียอย่างเฮรานั่นแหละ ผลลัพธ์ก็คือเหล่าบรรดาสาวๆ และลูกที่เกิดมา มักจะถูกเมียหลวงตามอาฆาต นี่คือต้นกำเนิดของดราม่าเมียหลวงเมียน้อยที่เข้มข้นที่สุดในประวัติศาสตร์ แอบขำนะ แต่ก็แอบสงสาร อพอลโล เทพแห่งดวงอาทิตย์และบทกวี เหมือนอินฟลูเอนเซอร์สายศิลปะ ที่หล่อและเก่ง แต่พี่แกก็มีเรื่องรักไม่สมหวังกับนางไม้ชื่อดาฟเน่ที่วิ่งหนีไปจนเทพเจ้าต้องช่วยแปลงร่างเธอเป็นต้นลอเรล เพื่อให้หนีพ้น นี่คือดราม่ารักที่ต้องยอมแพ้ชะตา มนุษย์ผู้โชคร้ายหรือโชคดี เรื่องราวการแปลงร่างของมนุษย์ก็มีหลากหลายสาเหตุ จากความรักอย่างพิกเมเลียน ช่างแกะสลักที่รักรูปปั้นหญิงสาว ที่ตัวเองสร้างขึ้นมากจนเทพีวีนัส บันดาลให้รูปปั้นนั้นมีชีวิตขึ้นมา เหมือนกับการสร้าง เอ ไอ Girlfriend แล้วเธอมีชีวิตขึ้นมาจริง ๆ หรือจากความอิจฉาอย่างอารักเน่ หญิงสาวที่ท้าทายเทพีอาธีนา แข่งทอผ้า แล้วถูกสาปให้กลายเป็นแมงมุม เพราะความโอ้อวด เตือนใจคนในยุคนี้ที่ชอบอวดเก่งในโซเชียลนะ ระวังจะโดนสาปให้กลายเป็นอะไรก็ไม่รู้ หรือจากการลงโทษ หรือแม้กระทั่งความผิดพลาดเล็กๆ น้อยๆ ก็อาจนำไปสู่การแปลงร่างที่น่าเศร้าได้ การคิดสำคัญ Ovid ไม่ได้แค่เล่าเรื่องแฟนตาซีนะ แต่เขากำลังสะท้อนธรรมชาติของมนุษย์ที่เต็มไปด้วยอารมณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นความรัก ความอิจฉา ความโกรธ ความโลภ หรือความทะเยอทะยาน และอารมณ์เหล่านี้เองที่นำไปสู่การเปลี่ยนแปลง หรือผลลัพธ์ที่ไม่คาดฝันในชีวิต เหมือนกับเวลาที่เราทำอะไรลงไป โดยใช้อารมณ์ตัดสิน แล้วสุดท้ายก็ต้องมานั่งเสียใจทีหลังนั่นแหละ ความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์และธรรมชาติ เมื่อทุกสิ่งเชื่อมโยงกัน หลาย ๆ เรื่องราวใน Metamorphoses เกี่ยวข้องกับการที่มนุษย์ถูกแปลงร่างไปเป็นสิ่งต่าง ๆ ในธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ สัตว์ หรือดวงดาว ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความเชื่อมโยงระหว่างมนุษย์กับโลกธรรมชาติ เอ็กโคและนาซิซัส นางไม้ที่ถูกสาปให้พูดซ้ำได้แค่คำสุดท้ายที่คนอื่นพูด เพราะเทพีเฮราโกรธแค้น และเธอก็หลงรักนาซิซัส ชาวหนุ่มที่หลงตัวเองมาก จนไปหลงเงาสะท้อนของตัวเองในน้ำ สุดท้ายทั้งคู่ก็กลายเป็นเสียงสะท้อนและดอกไม้นาซิซัสนี่แหละ นี่คือเรื่องราวที่สอนให้เรารู้ว่า ความรักที่ไม่สมหวัง และความหลงตัวเอง อาจนำไปสู่โศกนาฏกรรมได้ แอบเสียดสีคนในยุคที่ติดโซเชียลและหลงตัวเองมากๆนะ จากความตายสู่การเกิดใหม่ การแปลงร่างหลายครั้งไม่ได้หมายถึงจุดจบ แต่หมายถึงการเกิดใหม่ในอีกรูปแบบหนึ่ง ซึ่งเป็นการบอกเป็นนัยว่า ชีวิตไม่ได้จบลงแค่ความตาย แต่มันคือการเปลี่ยนแปลง และการดำเนินต่อไปในรูปแบบที่แตกต่างกันออกไป
เหมือนกับวงจรชีวิตในธรรมชาติที่ทุกสิ่งทุกอย่างมีการเกิด แก่ เจ็บ ตาย และหมุนเวียนเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ประโยคเด็ดที่ยังคงเป็นอมตะและสะท้อนความจริง ผมขอหยิบยกประโยคเด็ดจาก Metamorphoses ที่ยังคงเป็นอมตะ และสะท้อนปรัชญาของ Ovid ได้อย่างชัดเจนคือ ไม่มีสิ่งใดคงอยู่ตลอดไป ทุกสิ่งหมุนเวียนเปลี่ยนไปเสมอ ประโยคนี้คือหัวใจสำคัญของมหากาพย์นี้เลย มันบอกเราว่าความเปลี่ยนแปลงคือสัจธรรมของชีวิต ไม่ว่าจะเป็นความรัก การงาน สุขภาพ หรือแม้แต่ความสัมพันธ์ ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนมีการเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลา จงยอมรับมัน เรียนรู้ที่จะปรับตัว และอย่ากลัวที่จะเปลี่ยนแปลง เหมือนกับคำพูดที่ว่า change is the only constant นั่นแหละ ข้อคิดและกำลังใจสำหรับคนยุคนี้ ชีวิตและงานเขียนของ Ovid ใน Metamorphoses สอนอะไรเราในยุคที่ทุกอย่างดูจะเร่งรีบ และเต็มไปด้วยการเปลี่ยนแปลง ยอมรับความเปลี่ยนแปลง ในยุคที่โลกหมุนเร็ว จงเรียนรู้ที่จะยอมรับว่าทุกสิ่งไม่เที่ยง และการเปลี่ยนแปลงเป็นเรื่องปกติ อย่าไปยึดติดกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งมากเกินไป เพราะนั่นอาจนำไปสู่ความทุกข์ได้ ควบคุมอารมณ์ เรื่องราวของเทพเจ้าและมนุษย์ใน Metamorphoses แสดงให้เห็นว่าอารมณ์ไม่ว่าจะเป็นความรัก ความอิจฉา หรือความโกรธ สามารถนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ใหญ่หลวงได้ จงมีสติในการแสดงออกถึงอารมณ์ และตัดสินใจอย่างรอบคอบ เรียนรู้จากตำนาน แม้เป็นเรื่องเล่าโบราณ แต่ตำนานเหล่านี้แฝงไว้ด้วยบทเรียนชีวิตและภูมิปัญญาที่ยังคงใช้ได้จริงในปัจจุบัน จงเปิดใจเรียนรู้จากเรื่องเล่าต่างๆ เพื่อให้เราเข้าใจธรรมชาติของมนุษย์ และโลกใบนี้มากขึ้น ความเชื่อมโยงกับธรรมชาติ Ovid เตือนเราให้ตระหนักถึงความสัมพันธ์ของเรากับธรรมชาติ และเห็นคุณค่าของสิ่งมีชีวิตรอบตัว เพราะเราทุกคนล้วนเป็นส่วนหนึ่งของระบบนิเวศนี้ ความหวังในการเกิดใหม่ แม้การเปลี่ยนแปลงบางครั้งจะดูน่ากลัว หรือนำมาซึ่งความสูญเสีย แต่ Metamorphoses ก็บอกเราว่าการเปลี่ยนแปลงคือการเกิดใหม่ และโอกาสในการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ จงมองโลกในแง่ดี และพร้อมที่จะก้าวต่อไป นี่เป็นเพียงแค่น้ำจิ้มของมหากาพย์ Metamorphoses เท่านั้นนะ เรื่องราวทั้งหมดนั้นซับซ้อน ลึกซึ้ง และเต็มไปด้วยรายละเอียดปลีกย่อยที่น่าทึ่ง รวมถึงเรื่องราวของเทพเจ้าและวีรบุรุษอีกมากมาย ที่คุณอาจจะคุ้นเคย แต่ไม่เคยรู้ว่าต้นกำเนิดมาจากที่นี่ ถ้าคุณชอบเรื่องราวแนวนี้ ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีครับ